พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตา ประทานเนื่องในโอกาสชั้นเรียนประชุมธรรม ณ ไท่หลินฝอเวียน จังหวัดมุกดาหาร ในวันศุกร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สาธุชนกราบขอประทานพระโอวาทชี้แนะ หากชีวิตหนึ่งไม่เห็นแต่ตัวเอง ย่อมเป็นผู้ที่รู้แจ้ง หากชีวิตหนึ่งไม่ถูกต้องแต่ตัวเอง ย่อมเป็นผู้ที่ชัดเจน หากชีวิตหนึ่งไม่ดีเด่นแต่ตัวเอง ย่อมเป็นผู้ที่มีความชอบ หากชีวิตหนึ่งไม่โอ้อวดแต่ตัวเอง ย่อมเป็นผู้ที่ยืนยาว เราคือ สงฆ์จี้กงวิปราช รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถาน เคียมคัน องค์มารดาผู้เมตตา ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม ขอทุกคนสงบจิตตั้งใจฟัง ฮาฮา หวังศิษย์จงจำ ศิษย์จงจำสัญญา บอกลงสู่โลกา จะนำพาผองชน มั่นคงเด็ดเดี่ยว หยุดใจเลื่อนลอย จุดหมายใจคอย หมั่นชะรอยอริยา ขอเจ้าจงจำ เจ้าจงจำสัญญา รู้ชีวิตที่มา ถึงเวลาตื่นหนอ อุดมการณ์ใหญ่ ความตั้งใจให้พอ อย่ามัวลอยคอ คืนหนอจิตพุทธา จงได้ มั่นคงเข้มแข็ง หัวใจให้แกร่ง ละเหมือนดังหินผา ลมฝนกระหน่ำ อาจช้ำเสียน้ำตา มั่นคงศรัทธา นำพาเจ้าพ้นไป ทุ่มเทสุดใจ ทุ่มสุดใจสุดแรง สำนึกผิดเปลี่ยนแปลง ส่งแรงรักจริงใจ ปลุกคนผู้เศร้า ฝ่าทุกข์เขลาเดียวดาย จิตพุทธาคืนได้ อย่าพ่ายจิตใจคน ผู้ที่ชอบแก่งแย่ง คือผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอ ผู้ที่ชอบแก่งแย่งความร่ำรวยคือผู้ที่จิตใจยากจน ผู้ที่ชอบแก่งแย่งอำนาจคือผู้ที่จิตใจวุ่นวาย ผู้ที่ชอบเอาหน้าคือผู้ที่ไม่มีความดีให้เอาหน้าจริง ผู้ที่ชอบสั่งสมคุณธรรมความดี คือผู้ที่มีความสุขตลอดกาล เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย ศิษย์รักเอ๋ย ชีวิตคนบนโลกต่างไขว่คว้าดิ้นรนมิหยุดนิ่ง จิตใจอยากมิรู้พอ ไขว่คว้าหนอไขว่คว้า สุดท้ายศิษย์ได้อะไรบ้าง ทรัพย์สินเงินตรายศถาตำแหน่ง เปรียบได้ดั่งฝุ่นธุลี ลมพัดมาก็จางหาย เหลือไว้เพียงความว่างเปล่า ใหญ่ต้องไขว่คว้าจนจิตใจวุ่นวาย สังคมทั่วไปติดค่านิยมว่าปริญญาคือสิ่งที่สูงที่สุด แต่จะมีสักกี่คนที่สามารถนำปริญญามาแสดงให้เห็นถึงหลักสัจธรรมได้ ชีวิตคนต้องรู้อะไรจริง อะไรปลอม ชีวิตจริงคุณค่าอยู่ตรงไหน ศิษย์รู้บ้างหรือเปล่า เข้าใจถึงธรรมะแท้ อย่าได้ดูเพียงภายนอก มองคนมองสิ่งใด อย่าได้มองแต่เพียงเปลือก หวังศิษย์รัก ผู้มีปัญญาจะเข้าใจความหมายอันแท้จริง ชีวิตหนึ่งต้องรู้ยึดหลักคุณงามความดี ปฏิบัติตลอดชีวิต ยึดคุณธรรมในการดำเนินก้าว ตำแหน่งสูงยิ่งต้องอ่อนน้อม อย่าได้หยิ่งยโส เป็นผู้น้อยยิ่งต้องสำรวมตนบำเพ็ญ จิตอ่อนน้อมเป็นบุญ เห็นผู้คนเสมอภาคเป็นกุศล ทุกคนต่างได้เรียนรู้ในชีวิตการก้าวเดิน หากขาดแคลนซึ่งคุณธรรม แม้ว่าจะมากด้วยความสามารถ ความฉลาด สักวันต้องสะดุดล้มลงได้ หวังศิษย์รัก เปิดจิตใจก้าวศึกษา ต้องให้รู้จริงปฏิบัติ จึงไม่ผิดเพี้ยน รักษาตนอ่อนน้อมดำเนิน กตัญญูตาธรรม สำนึกในพระคุณฟ้าเบื้องบน สำนึกในพระคุณผู้มีคุณ ตระหนักในมโนธรรมสำนึกแห่งตน คงพลานุภาพอันยิ่งใหญ่ภายในตนตลอดเวลา หวังศิษย์รัก ได้ใส่ใจคนรอบข้าง ร่วมผลักดันพลังธรรมให้แผ่กำจาย ให้ทุกคนได้ร่วมสาธุการในงานครั้งนี้ ศิษย์รักเจ้ายังเยาว์วัย เป็นบุคลากรที่สร้างสรรค์ได้ มีพลังแห่งการก่อเกิด จะให้เจ้าเหนือกว่าสามัญชน เจ้าต้องจังตั้งใจมั่นคงอย่างแท้จริง ต้องรู้รักษาตนให้ห่างจากที่ไม่ควรไป ไม่มองในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ทำในสิ่งที่ผิดจรรยา เจ้าจะต้องควบคุมกายใจตนให้ดี ยกพลังพลานุภาพอันเที่ยงตรง ออกมาสู่พ้องชน อยู่นอกบ้านต้องรับผิดชอบต่อตัวเองให้ดี จึงจะไม่ผิดต่อการภาวนา รอคอยของพ่อแม่ ขอศิษย์รักทำเพื่อชนจะได้ไหม ก่อนจากกันฝากผลไม้ ฝากผลไม้เป็นกำลังใจให้กับแม่ครัวผู้เหนื่อยยาก ศิษย์ต้องรู้สำนึกคุณตลอดเวลา เข้าใจไหม เพียรบำเพ็ญปฏิบัติขจัดมลทิน ให้สูญสิ้นจากใจใฝ่ธรรมแท้ อุดมการณ์มั่นคงแลแน่วแน่ จิตผันแปรต้องพ่ายแพ้มารผจญ ใจจะต้องมีทิศทางอันชัดเจน ทำให้จริงมิใช่เล่นเป็นแก่นสาร ชีวิตนี้มีแต่ทุกข์ทรมาน ก้าวพ้นผ่านจึงจะรู้สุขแท้จริง อย่ายึดตัวว่าเก่งมิยอมรับ มองตนเต็มต้องพบกับการที่พร่อง หนึ่งหนทางอาจารย์ชี้นำครรลอง ก้าวได้ถึงจะต้องอยู่ศิษย์เดิน หวังศิษย์รักหว่านเมล็ดพันธุ์พุทธะ ด้วยมานะภาคเพียรอดทนสู้ ประสบการณ์ในชีวิตให้เป็นครู คอยเรียนรู้จนก้าวสู่นิจนิรันดร์ กราบลา ฮาหาถอย